โอเคครับ วันนี้ก็จะมาสอนการพับเรื่องไอเนี่ย ปลาอะไรปลาคาร์ฟ นะครับ พับแบบง่ายๆ ติดฝาผนังก็สวย ไปทำบอร์ดก็สวย ถ้าติดนานๆก็จะเป็นแบบเนี้ย อืม มีหยากไย่มีอะไรนิดหน่อยเพิ่มความเก่าความขลังเข้าไปอีก พอวันหวยออกก็มาถูๆได้นะครับ เพื่อเห็นตัวเลข เนี่ย ถูตัวเลขออกเลขอะไรเอ่ย เชื่อผมเถอะครับ โดนกินแน่นอน โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า ว่า พับง่ายพับยากขนาดไหนมันก็ไม่ง่ายไม่ยากนะครับ โอเค เริ่มจากกระดาษแผ่นเล็กก่อน เพื่อให้ง่ายต่อการ ดูให้มันเต็มหน้าจอพูดง่ายๆ กระดาษที่ใช้ก็ เอ สี่ เหมือนเดิมนะครับ เพื่อประหยัดต้นทุนในยุคโควิด เดี๋ยวไม่ตรงมุมไม่ตรงมุม แฟลชเปิดทำไมเนี่ย ไฟก็มี อ่ะ โอเค ไม้บรรทัดแล้วก็คัตเตอร์ตัด ให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อน โอเค เรียบร้อย โอเค โฟกัสโฟกัสโอเคโฟกัสแล้วกล้อง ก็ พับตรงกลางเป็นสามเหลี่ยมให้เกิดเส้น พับหยาบๆก่อนแล้วกัน พับเข้าไป จับกล้องมาตรงนี้หน่อยดีกว่า เดี๋ยวจะมองไม่เห็นกันอืม อะไรอีกเนี่ยอ่ะโอเค พับครึ่งเสร็จแล้วก็พับครึ่งตรงนี้ต่อ โอเคก็จะเห็น ทีนี้ กายอยู่ไหนละ พับเส้นนี้มาชนเส้นนี้ เอาแบบง่ายๆนะครับแบบง่ายๆ โต๊ะมืออย่าสั่นเกิน อ่า นี่เราก็จะได้เส้นนี้เข้ามา ได้เส้นนี้มาแล้ว ทีนี้ ตรงนี้กับตรงนี้พับมาชนกัน พับมาชนกันตรงนี้ปุ๊บ อ่าเราจะได้เส้นตรงนี้มา อ่าได้เส้นตรงนี้ ทีนี้พับเส้นนี้ เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยขอบมุมเนี่ย ขอบขอบเนี่ย พับมา ชนกัน อืม ทีนี้ เราจะได้เส้นตรงนี้เข้ามา อ่ะเส้นตรงปากกาไม่ติด อ่ะทีนี้มุมนี้ พับไม้ชนตรงนี้นะครับ เน้นให้ติดขอบตรงนี้นะ อืม โอเคพับเสร็จ อ่ะ พับออกมา อ่ะทีนี้ก็จะได้เส้นตรงนี้ อ่า ทีนี้กางออกมา เนี่ยเส้นตรงนี้ที่เราพับ อ่าเส้นตรงนี้เห็นไหม หนึ่งสองตรงเนี้ย เราก็พับเส้นตรงนี้ลงมา โอเค เรียบร้อยทีนี้เราก็ได้เส้น มาแล้วแบบนี้ โอเคทีนี้ก็ เส้นนี้นะครับพับขึ้น พับขึ้นแบบนี้เส้นตรงนี้ตามมา ติดติดอืม พับไปเลย ปึ๊บ ทีนี้ก็เส้นนี้ พับลงมา โอเคครับ ทีนี้ก็กางออก กางออก กางออกเห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้ให้พับ แบบนี้ให้ชนเส้นให้ชนเส้นนะครับให้ชนเส้น ให้ชนเส้นตรงเนี้ยให้ชนเส้นตรงเนี้ยอ่า ทีนี้ก็ กางนี้ออกมาครับกางออกมาแล้วก็ดันเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไป อ่ามันก็จะได้แบบนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับตรงนี้ก็เหมือนกัน ดันเข้าไปเลยฟึบ ดันเข้าไปเลยอ่ามันก็จะได้แบบนี้ อ่า ทีนี้ตรงนี้ ดันลงมาครับ ดันลงมา โอเค เรียบร้อย โอเคทีนี้จะขอเปลี่ยนเป็นกระดาษแผ่นใหญ่นะครับให้ง่ายต่อการ ดูรายละเอียดที่เล็กขึ้น โอเค เปลี่ยนกระดาษนะนี่ให้เทียบกันเลย พับเส้นนี้ ขอบนี้ ชนตรงนี้ อืม ก็กรีดลงมาให้จนสุดเห็นไหมครับตรงนี้มันจะไม่แบนนะครับตรงนี้จะไม่แบน ตรง ปลายปลายมันจะไม่แบน โอเค ทีนี้ได้แล้วตรงนี้นะครับ พับลงมาให้ถึงตรงกลาง นะครับจะเป็นขอบอยู่แบบนี้จะเหลือขอบขอบอยู่แบบนี้ โอเค ทีนี้ก็ เอาตรงนี้ก่อนดีกว่า ตรงนี้พับให้ถึงขอบนะครับให้ถึงขอบข้างในมัน อ่า ก็ พับ เข้าไป นะครับพับเข้าไป เหมือนเดิมครับสองข้าง พับเข้าไป ทีนี้ตรงนี้ ด้านนี้นะครับ พับจากมุมตรงนี้มาถึงตรงนี้ ทั้งสองข้างเลยนี้ โอเค เออไอ้ที่จริงตรงนี้พับ สักหน่อยก็ได้อ่าพับตามมาสักหน่อยก็ได้ อ่า เผื่อไว้เผื่อไว้เพราะมันต้องมันต้องใช้เส้นตรงนี้ด้วย มันต้องใช้เส้นตรงนี้ด้วย พับเผื่อไว้ครับพับเผื่อไว้ เกินดีกว่าขาด อืม โอเค ทีนี้อันนี้ เราก็ เนี่ยแกะตรงนี้ออกแกะตรงนี้ออกพับเข้ามา ทีนี้ ผมจะพับขึ้นมาอีกทีจนถึง เส้น ตรงเนี้ย แล้วแต่คนนะบางคนอยากได้หางยาวหางชี้ไปกี่องศาก็ แล้วแต่ผมเอาแบบง่ายๆนี่ก่อนให้มันชอบตามเส้นมัน โอเค เส้นมาเสร็จแล้ว ตรงนี้จะพับไม่เหมือนกันนะครับที่เราพับไปแบบนี้แต่ว่าเราเห็นเส้นตรงนี้ไหมครับ เปิดออกมาครับเปิดออกมาเปิดออกมา แล้วก็ ดันเข้าไป ตามเส้นเลยนะครับตามเส้น เราก็จะได้แบบนี้ ทีนี้ให้ดู อันนี้จะเป็นให้ดู อันนี้หางล่างนี่หางบน โอเคหางเรียบร้อยไว้แค่นี้ก่อน พับ มุมนี้ มาชนมุมนี้ แล้วก็ พับออกมา เห็นไหมครับมันจะชน โอเค แบบนี้ก็เหมือนกัน โอเค ทีนี้เราก็จะพับเส้นนี้ เส้นนี้ มาชน นะครับ โอเค มันจะเป็นแบบนี้ นี่คลายออกมาครับ เอานิ้วสอดเข้าไป พับมาตามเส้นเลยตรงนี้แล้วก็ดันตรงนี้ขึ้นไป ดันตรงนี้ขึ้นไปดัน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 อืม นี่ครับ ในแบบพับมันจะไม่เป๊ะขนาดนี้นะครับ มันจะให้เราเว้น ช่องไฟไว้สักหน่อยเพื่อความสวยงามในรูปแบบของเขา แต่ผม เป็นคนที่ว่าไม่ชอบกะระยะเอาเอง เป็นคนที่ว่าไม่ชอบกะระยะเอาเองก็เลย อ่ะ ตามเส้นที่มันบอกไว้เลยง่ายกว่า คือไม่ค่อยเก่งในเรื่องการจัดการสัดส่วนและรูปร่างขนาดอะไรแบบนี้ อ่ะ อันนี้เป็นอะไรอีก จะได้แบบนี้ ทีนี้ตรงนี้ พับเส้นนี้ ชนกับตรงนี้ คลายออกมา อ่า แล้วก็จะเห็นมุมตรงนี้ใช่ไหมครับ มุมตรงนี้ อ่า ที่เราพับไปกับตรงนี้ โอเค แล้วก็ คลายนี้ออกมา เอามือสอดเข้าไป นิ้วสอดเข้าไป ที่เราอันนี้มาตะกี้ อ่า พับลงมาให้ตรงตรงนี้ และตรงนี้ชนตรงนี้ ได้แล้ว ดีกว่านี้เขายังเอาเลย โอเค เหมือนกันนะครับ ตึ๊บ ตึ๊บ ไม่เท่ากันอะไรไม่เป็นไรให้แต่งได้นะครับทีหลัง โอเค ทีนี้ อ่า เห็นเส้นตรงนี้ไหมครับ พับ มาเลยตรงนี้ พับมาเลย ฟึบ อ่า ตรงนี้ก็ไปแบบนี้เลย อ่า ทั้งสองข้าง ทั้งสองข้าง โอเค ทีนี้เราก็ จับตรงนี้นะครับ เส้นตรงนี้ เส้นตรงนี้ ชนกับตรงนี้ อ่า ทีนี้เราก็จะได้แบบนี้ จำเส้นที่ว่าผมให้พับไปเผื่อไว้ได้ไหมตรงนี้ อ่า เราคลายตรงนี้ออกมา เราก็จับตรงนี้พับเข้าไปให้หมดเลย อ่า พับเข้าไป แนะนำให้ติดกาวนะ พอพับตรงนี้เสร็จตรงนี้เสร็จแนะนำให้ติดกาวนะ ไม่งั้นไว้นานๆกระดาษมันจะคลายเลย หรือไม่ก็พรมน้ำแล้วก็ หาอะไรมาหนีบไว้แบบนี้ พรมน้ำให้มันฉ่ำๆแล้วก็หาอะไรมาหนีบไว้แบบนี้ กระดาษมันจะได้อยู่ทรงนานๆ โอเค ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้ก็ทำเหมือนกัน โอเค อืม โอเคครับ เสร็จแล้ว ตรงนี้แนะนำให้ติดกาวไว้เลยนะครับ ติดกาวไว้เลย ทีนี้ก็ พับลงมา แต่อย่าพับให้มันแบนหมดนะครับ พับแค่ตรงเนี้ย ถ้าดีหาอะไรว่านี่ไว้แบบนี้ก่อนก็ได้ ปึ๊บ อ่า ตรงนี้พับขึ้นมาสักหน่อย อ่า พับขึ้นมาสักหน่อย คือตรงเนี้ยกับตรงครีบเนี่ยเราสามารถแต่งให้มันเป็นรอยครีบรอยลายได้ แต่ผมขี้เกียจ ชอบแบบเรียบๆมากกว่า โอเคครับ ปากตรงนี้ นี่เห็นเส้นตรงนี้ไหมครับ พับลงมาเลย อ่า ให้มันเป็นลายไว้ อืม เท่าไม่เท่าช่างมัน เดี๋ยวค่อยแต่งเอา โอเค ทีนี้เราก็จะพับตรงนี้ขึ้นมา นะครับ มันจะมีสองชั้นนะครับ ปากบนกับปากล่าง อ่า พับขึ้นมาแบบนี้ พับขึ้นมา อ่า นี่ก้าวมาพับตรงเส้นชนเส้นที่เราพับเมื่อก่อนคราวที่แล้ว ฟึบ อ่า ทีนี้เราก็จะได้ริมฝีปากปลานะครับ ได้ริมฝีปากปลามาแล้ว ทีนี้ตรงนี้ก็พับลงไป พับลงไปแบบนี้เลย นี่ ทีนี้ ตรงเนี้ย ปกติในนู้นเขาจะให้เว้นระยะประมาณเท่านี้มั้ง อะไรแบบนี้ แต่ผมขี้เกียจตาม ขี้เกียจตามแบบพับ พับแบบง่ายๆของตัวเองไปเลย นี่ มุมนี้เห็นไหม พับชนกัน พับให้มันชนกัน เนี่ย พับมาแบบนี้เลยให้มันชนกัน ปึ๊บ อ่า ทีนี้เรากดเราก็แต่งตรงนี้ ดันตรงนี้ออกมาให้ดี นี่ ติดกาวนะครับ แนะนำติดกาวตรงนี้ ติดกาวเลย ด้านนี้ก็เหมือนกัน โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ปลาคาร์ฟไว้พับเล่นๆ พับ ติดของขวัญทำนู่นนี่นั่น ทำได้หมดทุกอย่าง ให้เธอแล้ว พับไม่เก่งแถมยังเล่นมุกเป๊กอีก เอา โอเคนะครับ เราจะไปแต่งแต้มสีอะไรก็ ทำกันได้นะครับ เอาโฟกัสดีครับ โฟกัส โฟกัส อ่า โฟกัสแล้ว ให้ดู โอเค นี่ ก็ไม่ยากเกินไปนะไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย โอเคเดี๋ยวให้ดูแบบสำเร็จอีกทีที่ว่าพับเสร็จเรียบร้อยแล้ว พับเสร็จติดกาวเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ ถ้าพับเสร็จแล้วอยากมาติดผนังแบบนี้ผมแนะนำให้ อ่า ฉีดสเปรย์เลกเกอร์ ฉีดสเปรย์เลกเกอร์มันเงาเพราะว่า เวลาติดฝุ่นอะไรแบบนี้มันจะได้เช็ดง่ายอะไรง่าย ครับเช็ดง่ายอะไรง่าย การลงสีก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ จะมาสอนทำปลาทองก็ใช้เวลานานเปลืองเมมครับ ผีเสื้อนี่ก็ง่าย โอเคครับขอจบการสอนพับปลาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ